คือมีคนบอกมาว่า ถ้าสุ่มได้ชุดนะ ชุดแดงอ่ะ มันจะได้ท่าเต้นมาด้วย เนี่ย ชุดเนี้ย มันจะให้ท่าเต้นมาด้วยนะ ถ้าสุ่มได้ชุดเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เรามีเพชรอยู่พัน เฮ้ย ไม่ใช่ 15,392 เพชร มาดูกันว่า เราจะเสียไปกี่เพชรนะครับ สำหรับชุดนี้ เขาบอกว่าได้ท่าเต้นมาด้วยนะ ชุดเนี้ย ถ้าได้ชุดอะ ท่าเต้นไหนอะ ไหนอะอย่าบอกนะว่าท่าเต้นเนี้ย เฮ้ย ไม่ใช่สิ มัน ท่าเต้นอะไม่ใช่ท่านี้ ไหนอะ อยู่ไหนอะ คือเขาบอกว่าถ้าได้ชุดมาแล้วจะได้ท่าเต้นด้วยนะ คือผมไม่รู้นะ ว่าจะได้ท่าเต้นอะไร โอเคมา เราจะทำการสุ่มกันเลยละกัน ตอนนี้มี 15,392 เพชรนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะเริ่มเลยละกัน มา 100 เพชร เอาไป 5 ครั้ง คือ อ๋อ มันต้องได้ไข่ครบ 5 เฮ้ย ได้ไข่แล้ว ได้ไข่แล้วครับ 1 นี่ไง 1 ลูก 1 ฟอง ไข่ 1 ฟอง ต้องได้ 5 ฟองนะครับ ตอนนี้ได้มา 1 ฟองแล้ว โอเคมา ฮะ 2 ฟอง 2 ฟองแล้วครับ ตอนนี้ อ้าว ไม่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูดิครับ เอาใหม่นะครับ 2 ฟองแล้ว มา โอ้โห ไม่มา มา ฟองที่ 3 มา ไม่มา ฟองที่ 4 ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห เกลือมากครับ เอ้า มาแล้วครับ ฟองที่ 3 โอเค ฟองที่ 3 มาแล้วครับเหลือแค่ 2 ฟอง ฟองที่ 4 มา ไม่มาครับ ไม่มา มา ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชม มา ไม่มาอีก ฟองที่ 4 มา โอ้โคตรเกลือครับ โคตรเกลือเลย มารัวๆเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โคตรเกลือ โอ้โห ไม่มาแหละ โอ้โห มาเหอะครับ โอ้โห ฟองที่ 4 มา โอ้โห ไม่มา เดี๋ยวนะ กระเป๋าเต็ม อ๋อ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวแลกเลยละกัน เลือกอย่างรวดเร็วทั้งหมด เดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บลูกซองก่อน อาหารแมวเก็บไว้ โอเค ได้รับสิทธิ์หมุนฟรี 28 ครั้ง โอเค ไป 28 ครั้ง ไข่ โอ้โห ได้ไข่ครับ ของฟรีครับ ได้ไข่ 1 ฟอง โอเค ก็เหลืออีกแค่ฟองเดียวนะครับ ตอนนี้ เหลือแค่ฟองเดียวนะครับ เดี๋ยวเลือกอย่างรวดเร็วก่อน เก็บไว้ เดี๋ยวสิ เก็บอาหารแมวด้วย โอเค 9 ครั้งวะ ไข่มา เอ้า ได้ไข่ของฟรีอะครับ น้องๆ ครบละ โอ้โห ไม่ต้องเสียเพชรเลย โอเค ที่เหลือก็ ส่งไปห้อง แต่งตัวเลยแล้วกัน โอเค โอ้โห ของฟรีอะครับผม ได้มา2ฟองเลยอะครับ มา โอเค คือของรางวัลมันจะได้อะไรเรามาดูกันนะครับผม อันนี้คือ บัตรสุ่มสกินปืน สเก็ตบอร์ด สวมใส่เลยแล้วกัน โอเค มาสกินปืน AK ถาวรด้วยนะ อ่ะ สวมใส่เลย นี่ครับชุดครับ ไหนอะท่าเต้นอยู่ไหนอะ คือ เฮ้ย อ๋อ นี่ไงครับ คือมันจะให้มา3ท่าเลยนะครับผม เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ ได้มา3ท่าเลย มีท่านี้ไหนดูได้ไหม โอ้โห ได้มา3ท่าเลย โอเค มาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวสวมใส่เลยดีกว่า นี่ไง โอ้โห โคตรเท่อะครับ น้องๆ เดี๋ยวมาดูก่อน มาดูท่ากัน ไหนอะครับ มันต้องเข้าไปที่ไหนอะ คอลเลกชันหรือเปล่า นี่ไง คอลเลกชัน เดี๋ยวเราเอาท่านี้ออกเลย ท่านี้ออก ท่าไหนออกบ้าง ท่านี้ออก มันได้มา3ท่าใช่ไหม เดี๋ยวลงเลย มีท่างู ท่าเต้น แล้วก็ท่าอะไรอีกนะ ขี่รถหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ท่าขี่รถตะกี้ มันหายไปไหนอะ เราก็จะได้ นี่ครับ บอร์ดนะครับ โอ้โห อย่างสวยอะครับ มา ไหนดูดิ
Tough and rough.
มีท่าอะไรบ้างเนี่ย
That's the way.
ท่างู ท่าที่1นี่ไง โอ้โห อย่างเท่อะครับแล้วก็ท่าเต้น
Tough and rough. That's the way.
นี่